ทนายตั้มล่มสลายโดดเดี่ยวเดียวดายหลังลูกกรงสีสนิมหมู่มิตรสหายคนเคยรักต่างพากันปัดสวะให้พ้นตัว ออกมาเททนายตั้มกันพัลวัน นับตอนนี้ได้แล้วเจ็ดรายคนแรก นักค้าความตัวตึง อย่างทนายสายหยุดที่เดิมเป็นเด็กปั้น ติดสอยห้อยตามทนายตั้มมานานจนมีฐานะมั่งคั่งมั่งคง และช่วงแรกออกตัวแรงรับจบรับเจ็บ รับว่าความให้ทนายตั้มแบบสู้ทุกเม็ดช่วงไปออกโหนกระแสรอบแรก ทำการบ้านมาดีไม่ตายไมค์ แม่นตัวบทกฎหมายทำให้กระแสตอบรับค่อนข้างดี แต่ต่อมาถูกกระแสสังคมกดดันหนักในทำนองไปช่วยคนผิด ต่อมาทนายสายหยุดไปออกโหนกระแสรอบสองพร้อมประกาศถอนตัว ไม่ร่วมสังฆกรรมแล้ว พร้อมลั่นประโยคเด็ด ถ้าจะเอาดำไปเป็นขาวทำให้ไม่ได้ เพราะแนวทางสู้ไม่ตรงกัน อีกทั้งข้อเท็จจริงไม่ตรงกันซึ่งทางอาจารย์ปานเทพ คนสนิทของสนธิลิ้มทองกุล ชื่นชมธรรมะในใจของทนายสายหยุด ที่ไม่ยอมนำเอกสารที่ถูกปลอมแปลงเข้าสำนวน พร้อมชี้ชะตาคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานล้วนๆ คนที่สองคือทนายอาคม ซึ่งเจ้าตัวเผยถึงความสัมพันธ์กับทนายตั้มว่า พูดเรื่องนี้แล้วเจ็บอก ตนกับทนายตั้มไม่ได้ทำงานร่วมกันมานานแล้ว แต่ที่มารับทำคดีให้กับภรรยาทนายตั้ม เพราะสัมพันธ์กันดีกับครอบครัวของตนโดยเฉพาะมีความสนิทสนมกับภรรยาของตน ซึ่งต่อมาทนายอาคมออกโหนกระแสพร้อมยืนยันคำเดิมว่าไม่รับทำคดีให้กับทนายตั้ม บอกว่าเรื่องประกันเมียทนายตั้มไม่ยอมให้เอาโฉนดบ้านไปวางที่ศาล เพราะกลัวไม่มีหลักทรัพย์ไปวางเพื่อประกันตัวเอง คนที่สามคือทนายรณรงค์แก้วเพชรที่ก่อนหน้านี้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเรื่องไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินของทนายตั้มในคดีฉ้อโกงเจ๊อ้อยโดยทนายรณรงค์เคยเผยถึงความสัมพันธ์กับทนายตั้มว่าเป็นเพื่อนที่เคยสนิทแต่ตอนนี้ไม่ใช่ คนที่สี่คือเจ๊อ้อย คนนี้เป็นปฐมเหตุที่พาทนายตั้มนอนคุก ซึ่งเดิมเจ๊อ้อยให้ความรักความเอ็นดูทนายตั้มและครอบครัวเป็นอย่างมาก ออกเงินให้ท่องเที่ยวใช้จ่ายแบบหรูหราหลายทริป แต่เมื่อถูกหักหลังจึงเอาคืนแบบสาสม คนที่ห้าอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเพิ่งออกรายการโหนกระแสเกี่ยวก้อยคืนดีกับทนายตั้มได้ไม่นาน หลังจากที่ทะเลาะฟ้องร้องกันไปมาหลายสิบคดี ต่อมาเมื่อทนายตั้มถูกซิลเข้าคุก อัจฉริยะก็เริ่มเดินสายออกมาแฉตั้มรายวัน ล่าสุด หอบหลักฐานแจ้งกองปราบปมน้องชายและน้องสาวทนายตั้มเอี่ยวโยกย้ายเงินและทรัพย์สินกว่า สามร้อย ล้าน แถมอ้างว่าทนายตั้มยังมีพฤติกรรมสร้างพยานเท็จเมื่อ หก ปีก่อน คนที่หกออยศรีนางสาวบุญยนุชแสงสีเจ้าของเพจออยศรีและผองเผือกที่มีคนติดตาม สามจุดหนึ่ง แสนคนที่เดิมเป็นเพื่อนสนิทรักใคร่ทนายตั้มกันดีแต่ต่อมาแตกหักรุนแรงฟ้องร้องกันไปหลายคดีซึ่งตั้งแต่ทนายตั้มต้องมรสุมเพจออยศรีก็เล่นเรื่องนี้แบบเกาะติดเมื่อสองวันก่อนโพสต์ว่าวันนี้วันเกิดพี่เดือนภรรยาทนายตั้มนี่ใช่ไหมเกือบลืมไปเลย เอช บี ดี มีความสุขในบ้านรั้วสูงนะหรือที่เรียกว่าราชทัณฑ์หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าคุกนะคะแฮปปี้ทั้งคู่เลยจ้าฝันดีจ้าคนที่เจ็ดคือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.ที่สังคมรู้กันดีว่าสนิทสนมกับทนายตั้มแค่ไหนร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆของขวัญวันเกิดให้กันและกันไม่เคยขาดไม่เท่านั้นทนายตั้มยังเคยออกมาชนกับบิ๊กตำรวจแทนบิ๊กโจ๊กมาแล้วแต่ต่อมาพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพผู้กำกับสน.บางซื่อเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สี่สิบเจ็ดกับบิ๊กโจ๊กออกมาให้สัมภาษณ์ว่าบิ๊กโจ๊กได้เลิกคบกับทนายตั้มไปนานแล้วเพราะรู้ว่าเป็นคนยังไง ส่วนเพื่อนทนายตั้มตอนนี้เหลือแค่ทนายเดชาที่ยังปากแซบท้าทายสนธิลิ้มแบบไม่เกรงกลัวแฉมาแฉกลับส่วนอีกรายคือทนายรัชพลสิริสาครที่ไปเยี่ยมทนายตั้มตั้งแต่วันแรกๆที่ถูกคุมขังโดยทนายรัชพลระบุเพื่อนไม่สามารถตัดกันได้สนิทกันตั้งแต่สมัยก่อนจนวันนี้ก็ยังสนิทอยู่ตนยังรักและหวังดีกับทนายตั้มเสมออย่างไรก็ตามต้องลุ้นว่าที่สุดแล้วทนายแบรนด์เนมจะต้องคำพิพากษาอย่างไรและสุดท้ายจะเหลือมิตรแท้สักกี่คนที่เคียงข้างบ้าง